โยกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันในเพื่อนผมเสกนะครับผมวันนี้นะครับร้านเราจะมารายงานเกี่ยวกับว่าโควิด
ผมสิทธิ์นะครับ
สิบเก้า ใช่ไหมที่มันมีการระบาดเยอะตอนนี้ คนที่เปิดร้านอาหารเนี่ยกำลังแย่กันทุกคนนี่เราพามาร้านนี้ป้าซ่าหมูกระทะ 89 บาททุกคนสมัยเนี้ยมันมีเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยสามสิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้าที่นี่ 89 บาท เท่าที่ผมมาผมเจอถูกที่สุดแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปร้านดีกว่าไปถามคุณป้าดีกว่าว่าทำไมถึงขาย 89 บาท แล้วขาย 89 แล้วได้อะไรแล้วลูกค้าเยอะไหมแล้วตอนนี้เจอโควิดจะเป็นยังไงบ้างใครดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยปะเจอกันในร้าน let's go โอเคนะครับตอนนี้เจอว่าคุณป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่อคุณป้าอะไรครับ
ชื่อจริงๆ ชื่อป้าสุครับ
ชื่อป้าสุขแต่ร้านป้าซ่าทำไมถึงป้าซ่าครับ
มันน่าจะมาจากบุคลิกส่วนตัวของป้า
อ๋อแต่ก่อนป้าสุขตอนนี้ป้าซ่าแล้วตอนนี้ป้าซ่าแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นป้าซ่าไม่เอาละสุขนะมันไม่เฟี้ยว
ครับทราบเลยครับ ทราบเลยครับ ครับไม่
<laughs> โอเคนะคุณป้าผมถามหนึ่งร้านเปิดมานานหรือยังครับตรงนี้
ประมาณสามปีครับ
สามปีแล้ว
ครับ แต่ก่อนหน้านี้ป้าเปิดขายก๋วยเตี๋ยวครับขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อน
อืม ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วขายไม่ดีเหรอคุณป้าทำไมถึงมาเปลี่ยน
ก็ตอนแรกก็มันก็ขายดีนะลูกแต่พอพอเราเราเริ่มเริ่มแบบเริ่มโคลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วย
ครับผม
ด้วยแบบความที่เป็นป้าขายอะไรแล้วก็คือแบบต้องไปให้สุดอ่ะต้องไปให้สุดแล้วก็จากตอนแรกอะลูกเปิดร้านวันแรกมีลูกค้าสองคนสองคนแล้วก็มาสี่คนหกคนแล้ววันที่ห้าที่หกไม่มีคนเลยพอหยุดร้านไปวันหนึ่งแล้วเรากลับมาใหม่
อืม ขายดี อืม อืม ครับผม
จากจากที่เคยได้สองคนสามคนวันนั้นวันวันเดียวได้แปดพัน
อ๋อ
พอแปดพันแล้วมันก็เริ่มมาขึ้นเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมาเรื่อยๆจน
อืม คือจากไม่มีคนสุดท้ายปิดแล้วมาได้ยอดขายแปดพันเพราะมันเริ่มจากการที่เหมือนกับปิดไปเพราะคุณป้าอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมขายไม่ดีวะแล้วก็อาจจะปรับตัวเองถูกป่ะแก้ไขตัวเองในในเรื่องต่างๆใช่ไหมคุณป้า
ไม่มีเลย ใช่ใช่ ไม่ด้วยด้วยด้วยคือป้า <coughs> เปิดอะไรคือแบบไม่มีการประชาสัมพันธ์ไม่มีอะไรเลยนึกอยากจะเปิดก็เปิดเลยแล้วหนูนึกภาพห้าปีหกปีที่ผ่านมาคือป้าขายก๋วยเตี๋ยวเด็กก็เห็นภาพแค่ว่าป้าขายก๋วยเตี๋ยวเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองคือก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วก็จะปิดแล้วพอเรามาทำว่าเราจะเหมือนกับว่าจะทำหมูกระทะเนี่ยเป็นอาชีพเสริม
อ๋อ อ๋อ ครับผม ใช่ อืม ครับผม
จากสี่โมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มเอาสัก
อ๋อเพราะตอนแรกมันมันปิดตั้งแต่สองโมงก็ว่างแล้ว
ใช่มันว่างไง ก็คือแบบอยากอยากแบบเออค่าเช่าจะได้ไม่เสียเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้เช่าตอนนี้เช่าอยู่ใช่ไหมคุณป้า
เช่าครับเช่าพอพอพอหมูกระทะมันเริ่มแบบเออคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นด้วยที่แบบตอนนั้นพวกป้ายังไม่มีลูกจ้างทำกันเอง
อืม อืมตอนนั้นทำกันเอง
ทำกันเองมันมันไม่ไหว
อืม
แรกๆเดือนสองเดือนแรกอ่ะก็ก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แต่พอเดือนที่ที่สามเป็นต้นไปคือไม่ไหวแล้ว
อืม อ๋อที่ไม่ไหวนี่ไม่ใช่คนเยอะนะปวดขาหยอกหยอกหยอก
<laughs> พอแก่พอแก่
เอาอีกแล้ว
<laughs> หยอกหยอกแล้วเล่น
แต่แต่ปีนี้ plan เอาไว้ว่าต้นปีอ่ะจะเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมแล้วก็ตอนเย็นก็หมูกระทะเพราะเรามีลูกจ้างแต่โควิดมันมากินซะก่อนก็เลย
อืม อ๋อ ก็เลย
พับโครงการก่อน
เนี่ยทุกคนโควิดเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่แม่งไม่มีใครคิดจริงๆว่าจะเกิดขึ้นผมบอกเลยว่าแผนทุกคนน่ะพังทลายลงเพราะโควิดทั้งนั้นเลยผมมั่นใจเลย
อืม จริงจริงเพราะว่า
นะทีนี้คุณป้าเนี่ยตอนนี้คุณป้าขาย 89 บาทแต่ได้ข่าวว่าคุณป้าเริ่มปรับขึ้นแล้วเพราะอะไรนะคุณป้า
ใช่ เพราะหนึ่งคือราคาหมูปรับตัวสูงมาก
หมู ใช่หมูขึ้นเยอะมากตอนนี้
ขึ้นมาถ้าถามว่าป้าคือที่ที่ป้าขึ้นที่ป้าขึ้นเพราะคือหนึ่งฐานเติมฟรีทุกอย่างฟรีหมดร้านป้าคืออะไรก็ได้ง่าย
อืม
ๆ แค่ขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือว่ากินตักมากินให้หมดหน่อยได้ไหมไอ้โน้นอันนี้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อันนี้ผมเพิ่มเติมไหมบางคนอะตักมาไม่ต้องไม่ต้องกลัวกินหรอกร้านเติมได้ไม่อั้นอยู่แล้วอันนี้ทุกร้านนะไม่ใช่แค่ร้านนี้นะ
ใช่ อา ทุกร้าน
ค่อยๆเติมค่อยๆตักมาแล้วกินแล้วอิ่ม
ไม่ เขากลัว
ก็ไอ้นี่ไปใช่
เขากลัวชนิดที่แบบว่าเขากลัวเหมือนกับขี้ หนึ่ง ขี้เกียจเดิน ข้ออ้าง
อ่า
แล้ว สอง แบบว่าเหมือนกับว่ากลัวหมด ไอ้นู่นป้าบอกไม่ต้องกลัวหมดป้าเติม แต่ถามป้าปรับไหม ป้าก็ไม่ได้ปรับ ร้านป้าไม่ปรับ จะเน้นบังคับกินให้หมด
มันอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่สันดานคน
ใช่สำนึกด้วย
ตรงนี้ต้องต้องฝึกตัวเองว่าเข้าใจนะร้านเขาให้กินแต่ว่า
ให้ฟรี
เราก็ดูเวลาหน่อยเนาะมัน
อืม
ไม่งั้นร้านก็เปลืองไปอย่าอย่าไปแบบว่ากินบุฟเฟ่ไม่ต้องไปทำให้แบบกะร้านเขาเจ๊งอ่ะอิ่มให้มันมื้อนึงก็พอแล้ว
จะเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้มอย่างเดียว
เอออะไรประมาณนี้ถือว่าช่วยๆกันใช่ไหม
แต่ถามว่าป้าว่า เออ ป้าก็ไม่ได้ว่าเอาวัตถุดิบที่แบบแย่มานะ
ผมดูโอเคอยู่นะบ้าเพราะดู
อย่าง อย่างเบคอน เบคอนป้าก็ใช้เบคอนแผ่นเต็มนะลูก แล้วเอามาหั่น
ใช่ ไม่ได้เป็นเศษเนื้อ
ไม่ได้เป็นเศษ
ไม่ได้เป็นเศษเนื้อแล้วทีนี้ผมฟังคุณป้ามานิดนึงตอนแรกอะไรนะที่น้ำเนิ้มที่มีคนไอ้นี่ไปคือยังไงนะคุณป้า
อา ตอนแรกอะจริง ๆ อะ ตอนเนี้ยป้าปรับราคาขึ้นเป็น ร้อยสามสิบ ใช่ไหม
คือที่จริงอ่ะถ้ารวมน้ำเนี่ยจะร้อยสามสิบถ้าไม่รวมน้ำเป็นแปดเก้าแต่มันมีคนเล่นลิ้น
ใช่ เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่เปิดแรก
<laughs> มีคนเล่นลิ้น
ๆ อะ แปดสิบเก้า จริง
อ่าครับ
อา ก็คือ คือพูดตรง ๆ เลยคือ แปดสิบเก้า จริง พอ พอร้านเริ่มขายดีขึ้นปุ๊บ
ครับ
มันจะมีพวกแบบฉลาดแกมโกงอะ
อ่า
ฉฉลาด
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
ฉลาดในทางที่ผิดอะ
พกเหลี่ยมพกเหลี่ยม
อ่า
เออ แล้วคือแบบพอไม่ อ บอกไม่เอาน้ำ
อ่า
แต่เอาเอสมา แล้วกินแล้วเอาขวดทิ้งไว้ข้างล่าง
อ่า อ่าคือคือแปดเก้าถ้าถ้า
อา
รีฟิล รวมน้ำเนี่ยร้อยสามสิบถูกไหมคุณป้า
อา อา ๆ ตั้งแต่ปิ วันที่ สิบหก มกราเนี่ย
อ๋อเพิ่งขึ้นเลยเพิ่งขึ้นเลย
หกสี่ป้าป้าป้าเพิ่งขึ้นอีก สิบบาท
อืมคือคืออารมณ์มาว่ามากินแล้วบอกไม่เอาน้ำแต่แอบหยิบ
เออ แล้วนี้ อา แยบ แอบหยิบ
คือคิดว่าร้านแบบไม่ได้มองอะไรประมาณนี้
แล้ว อ่าแล้วมีอีกอย่างหนึ่งบอกไม่เอาน้ำ แต่เอาแก้วเยติมา
อ๋อแก้วเยติมาเลย
แก้วเยติมาแล้วใน ในแก้วเยติอะ เอสป้าทั้งนั้นเลยลูกเอ๊ย
อ๋อแต่ผมเข้าใจคุณป้าที่จริงมันส่วนมากทุกคนนะต้องกินน้ำมากินบุฟเฟ่ต์ยังไงก็ต้องกินน้ำยังไงก็ช่วยช่วยเหลือกันนอนนิดหน่อยสามสิบบาทเนี่ยเรากินผมว่าคนหนึ่งต่อขวดเนี่ยได้เลยนะเวลากินบุฟเฟ่ต์เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยคนหนึ่งนี่ขวดหนึ่งนะขวดลิตรอ่ะเพราะมันกินไปเรื่อยคุณป้ากินกับเพื่อนหลายๆคนสองสามชั่วโมงร้านเจ๊งเดี๋ยวคุณก็ได้กินรอบเดียวนะ
ใช่ ได้ๆได้ อาได้ ได้
เออ
ช่วยๆกันร้านจะได้อยู่ได้นานๆเออโอเคคุณป้างั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเข้าไปกินดีกว่า
ต้องให้ไม่เจ๊งก็ต้องให้อยู่อยู่กันไปยาวๆเนาะ
ได้ครับ
นะใครที่ดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเดี๋ยวไปดูรายอาหารดูอะไรกันว่า 89 บาทเป็นยังไงป่ะ เมื่อทุกอย่างเข้าที่ปุ๊บทำไงอันดับแรกทำไงตีน
จัดการเอามันก่อนเอามันก่อนเอามันวางไว้ข้างบนก่อน
เออเอามันก่อนเลยเออ นี่ต้องเอามันทาก่อน
นั่นแหละสวยเลย
เอามันทาก่อนอันดับแรกเดี๋ยวมันติดกระทะนะครับผมพิสูจน์แล้วผมไปกินหลายๆที่นะไม่ว่าจะเป็นตะแกรงที่มันเป็นยังไงอะสุดท้ายเหมือนเดิม
อืม อร่อยเหมือนเดิมเลย
ติดกระทะเหมือนเดิม ที่เขาบอกว่าเป็นอะไรมาแบบเป็นทองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรที่มันนี่เนี่ยผมลองนะของแบบบาร์บีคอนหรืออะไรผมก็ว่ามันก็ติดอยู่ดีอะใช่ปะเพราะฉะนั้น
<laughs> มาถึงติดกระทะเหมือนเดิม
หมายถึงติดเงินเจ้าของร้านครับกินไม่จ่ายเหมือนเดิม
เอาโอ ร้านเลย
ทุกร้านเลยล้อเล่นหยอกหยอกคือเวลาเราไปกินร้านไหนส่วนมากนะเราจ่ายเงินตลอดนะคือเราไม่อยากให้เขาเลี้ยงนะเว้ยโดยโดยเฉพาะแบบสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วอืม ใช่ยิ่งยิ่งเหมือนแบบเจ้าของอ่าคุณคุณป้าที่เขาบอกตอนแรกที่เราสัมภาษณ์เขานะเขาบอกว่ายังมีพวกแบบขโมย
อืม เออ แม่งแป๊บอ่ะ
โอ้
คือมากินปุ๊บเอาโค้กอันเนี้ยแอบใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เออ
โหยินมันเกินไป
ไม่ใช่โค้กนี่เป๊ปซี่
เออเอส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 
<laughs>
นี่วางอย่างกับเขาสปอนเซอร์จ่ายเขาไม่ได้จ่ายเนี่ย
คือถ้าเกิดใครสปอนเซอร์เราก็จะวางอย่างเงี้ยแหละครับ
เออ
คือจะจะจ่ายเงินคลิปเดียวแต่เราวางให้ห้าคลิปเลยนะตอนนี้ร้อนเงินมากเลย
<laughs> คือตอนนี้ร้อนเงินมากมีสปอนเซอร์ยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับเราแต่เราคัดนิดนึงพวกการพนันเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายเจ้ามากนะเว้ยที่ติดต่อมา
ใช่เราเราเราไม่รับพวกโฆษณาการพนันนะครับเราเน้นเล่นเองฮะ
รับ รับหมด
อ๋อรับหมด
หยอกหยอกไม่รับไม่รับไม่รับนะการพนันโฆษณาการพนันอะไรเราไม่รับทั้งนั้นนะครับ
แต่แต่เล่นเองใช่ไหม
เล่นเองแต่ไม่รับ
เล่นเองก็ไม่รับ
ทุยไม่ได้เล่นอย่าไปเล่นมาเลยทุกคนการพนันอ่ะสมมุติทุกคนเล่นเป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมร้อยหนึ่งหายปุ๊บเราอยากได้ร้อยคืนใช่ไหมเราก็ต้องเอาอีกร้อยหรือสองร้อยเข้าไปพอเสียปุ๊บก็เป็นสามร้อยเสร็จปุ๊บ
อ่า แต่ถ้าเกิดอ่าแต่ถ้าเกิดเรามีเงินหนึ่งพันเนี่ยแล้วเราไม่เล่นการพนันแต่เรามาซื้อ
อ่า อ่า
butter chicken ก็จะอิ่มนะ
เออ ก็ได้กินไก่ทอดอร่อยอร่อยนะมาหนึ่งพันนี้ได้เซ็ตอินแหลกนะไก่สี่สิบชิ้นมาที่ร้าน
เออจริง
Butter Chicken ได้
เออได้กินไก่ด้วย
นะ เออไม่ผิดหวังอร่อยแน่นอนโอ้โหแม่งยัง
ไม่ผิดหวัง
tie-in ได้ด้วยคือผมชอบ feeling อย่างนี้นะแล้วทุกคนเนี่ยดูเดี๋ยวอ่ะอ่ะดูใกล้ๆอ่ะเนื้อเนี่ยอ่ะเนี่ยเนื้อแปดสิบเก้าบาทอ่ะมันไม่ใช่เศษเนื้อเว้ย
คือเขาไม่กักอะเอาง่ายๆเขาไม่กักนะ
เออ คือเขาไม่กักอ่ะแปดสิบเก้าบาทแต่คือคุณกินได้หลากหลายอ่ะร้อยสามสิบบาทรวมน้ำอ่ะโคตรคุ้มอ่ะคือผมแนะนำอ่ะมาเลยใครอยู่แถวราชมงคลแถวเนี้ยแจ๋วเลยนะอ่ะ
ราชมงคลที่แถวกิ่งแก้วปะ
ไม่ใช่น้ำมันลาดกระบังนะเพื่อน
<laughs>
คนละลาดกันคนละอันกัน
ตอนนี้เขาเพิ่มมอต้มมานะ
เออเขาเดี๋ยวอันนี้คือมึงจะเอาเป็นหม้อไฟฟ้าอีกเหรอ ฮะ
<laughs> เอาทุกอย่างเลยนะ
เอาทุกอย่างเลย
แปดสิบเก้าบาทนี่กะคุ้มเลย
แปดสิบเก้าบาทนี่คือแบบกะให้ร้านติดลบอ่ะคนที่ร้านมีน้ำจิ้มอยู่สองอย่างเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้เว้ย
ก็คือ อ๋อนึกว่าเต้าเจี้ยว
ไม่ใช่เป็นซีฟู้ดกับสุกี้ดิกินข้าวกับหมูกระทะทุกคน มันไม่ใช่มันมันคือคอลลาเจนโอเคป่ะเรากินพวกนี้ไม่อ้วนหรอกมันคือคอลลาเจนทั้งนั้นดู
จริงจริงคอลลาเจนจริง
นี่ทุกคน จิ้มไป
อือหือ
เนี่ย มันคือคอลลาเจนทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่คอลลาเจนนะ
เราต้องเข้าข้างตัวเองผิวพรรณเราจะได้ดีจัดไป อือหือ
อืมอร่อยเหรอ
ร้อน <laughs> อร่อยอร่อยโอเค
ช่วงนี้ร้อนทั้งอากาศร้อนทั้งเงินนะ
อืม ใครติดต่อสปอนเซอร์ได้นะครับตรงนี้แห้งหมดแล้วตอนนี้มันจะอิ่มน้ำจิ้มก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆนะทุกคนโอเคนะสไตล์คนไทยก็ กินได้อยู่แล้วน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆน้ำจิ้มสุกี้นะ
น่าจะชอบกันทุกคนนะแบบนี้เนาะ
อืมสไตล์นี้ผมว่าทุกคนก็ happy หมดแต่น้ำจิ้มเขาจะไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นก็เน้นตักเยอะๆหน่อยเวลากินจะได้แบบโอเคเนาะก็ราคาแปดสิบเก้าถ้าจะหวังความ perfect แบบราคา สามสี่ร้อยเนี่ยผมว่าก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ
ตามราคาแต่ผมว่าเขาทำได้แปดสิบเก้าที่คุ้มค่ามากนะครับ
แต่แปดสิบเก้านี่ เป็นแปดสิบเก้าที่คุ้มค่ามากแล้ว นี่
อื้อหือ
ก็กินเรื่อยๆน้ำจิ้มไม่ต้องเค็มมากไม่ต้องหนักมากกินเรื่อยๆ
อร่อยไหมอร่อยโอเคไหม
หืม
ถ้าเทียบกับร้อยเก้าสิบเก้าแต่ก่อนสู้ได้ไหม
อืมได้นะ
สู้ได้นะ
ได้นะ
เขาดูเขาให้คุ้มนะเขาให้แบบไม่กักอะจริงๆอะ
อืม แล้วคุณป้าแกใจดีแกน่ารักร้านนี้ผมว่า
ผมชอบร้านหมูกระทะอย่างหนึ่งคือ
อืม
เวลาอยากกินอะไรใช่ปะไปตักได้เลยเว้ย
ได้เลย
มันไม่ต้องติ๊กกระดาษอะแล้วเรารู้เลยไงว่าเราสั่งเท่าไหร่
ใช่ เออ
ใช่ปะ
อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมชอบอย่างนี้นะ
มันตักเลยอะ
คือตักเลยกูกูรู้กูอิ่มเท่านี้บางทีอ่ะแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยเวลากินชาบูใช่ป่ะไอหนึ่งหนึ่งจานของแม่งแต่ละร้านแม่งไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่เหมือนกัน
บางบางร้านแม่งจานใหญ่อีกร้านแม่งจานเล็กเงี้ย
ผมสั่งทียี่สิบจานนะ
เออจริงๆเวลาผมไปกินชาบูกับสินเงี้ยสั่งที่ยี่สิบจานเลย
ใช่ใช่
ถ้าเจอจานใหญ่ก็อ้วกแตกไป
เออ
แต่ส่วนมากกินหมดส่วนมากผมกินหมดกินเยอะอยู่แล้วนี่ทุกคนนี่นี่นะ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน
โห
โอ้โหมาลองดูน้ำจิ้มซีฟู้ด
น่ากินมาก
หืมร้อนร้อนอืมโอเคอยู่ได้อยู่
จิ้มเขาเด็ดไหมใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้
มีพุงปลาแซลมอนให้กินอ่ะใครเป็นสายแซลมอนนี่ห้ามพลาดนะกินคุ้มๆเลยฮะแปดสิบเก้าบาท
มีเอฟมีอะไรหมดเลย
มีเอสด้วยนะ
อืมผมเห็นว่ามันจะมีส่วนที่แช่เย็นด้วย
แล้วก็ใครที่มากินร้านนี้นะครับไม่ต้องหยิบกลับบ้านนะ
เออ
สงสารเจ้าของร้าน
เกินไปคือมากินเสร็จปุ๊บ
เอา กะคุ้มเลยไงวะ
แม่งใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เออ
เอาไปใส่สามขวดนี่ไปซื้อเซเว่นก็เกินแล้วเนี่ย
อืม
เกินไป
ไม่ต้องเอาแก้วมาใส่เองนะ
เนี่ยทุกคนเห็นไหม ใครดูกลางคืนอ่ะมึงตายบอกเลย
น่ากินว่ะ
หิวมึงตาย
ตอนนี้อยากปิดคลิปแล้วไปกินก่อนดีกว่า
อือหือ
หืมตัดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวผมขอกินให้หมดก่อนแล้วกินหมดแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปแล้วบอกพิกัดบอกเลยทุกอย่างทีนึงโอเคป่ะใครที่ดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะป่ะเจอกันขอกินให้หมดก่อน
A few moments later.
โอเคนะทุกคนยังไงก็ฝากร้านป้าซ่าหมูกระทะไว้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้รายได้หลายๆอย่างก็ลดลงเนาะแล้วลูกน้องก็ยังเยอะขึ้นไม่ได้เลเอาลูกน้องออกเลยต้องช่วยๆกันแล้วตอนนี้คนไทยช่วยกันอาหารไทยนี่อร่อยสุดแล้วแปดสิบเก้าบาทนะทุกคนผมว่ามันคุ้มมากแน่นอนใครที่อยู่แถวราชมงคลคลองหกเนี่ยแวะมาอุดหนุนคุณป้าได้แปดสิบเก้าบาทคุ้มมากจริงเพิ่มน้ำ รีฟิล หนึ่งร้อยสามสิบแต่ว่าน้ำไม่อั้นเลยผมแนะนำให้คุณป้าเนี่ยไปสั่งตู้ที่เป็นตู้กดเดี๋ยวผมช่วยแนะนำคุณป้าให้ติดต่อซัพพลายเออร์ไป
นี่ถ้าถ้าใครเห็นมามีตู้กดนี่จากเรานะเนี่ยจากเรานะ
นะ เออ ช่วยคุณป้านะให้ให้มีตู้กดเพราะมันคุ้มกว่าไม่งั้นบางทีกินเหลือแล้วต้องแบบทิ้งอย่างเงี้ยเพราะคุณป้าเขาต้องเติมให้มันดูเป็นของใหม่ตลอดใช่ไหมล่ะถ้าเป็นตู้กดเนี่ยมันมันไม่เหลือไงกดกดใส่แก้วอะไรได้เลยให้ดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยยังไงช่วยๆกันคนไทยสำหรับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้ใครอยากให้ไปที่ไหนหรือมีร้านไหนเดือดร้อนคอมเมนต์ใต้นี้หรือว่าลงในพิมพ์มาบอกในเพจพี่น้องพากินได้เลยเราไปรีวิวให้ฟรีเลยขอให้เป็นอะไรที่มันถ้าไม่ถูกก็มีกิมมิกอะไรหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราไปให้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบบ๊ายบายสวัสดีครับ